สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานมุ้งลวดพร้อมกรอบบานเปิดปิดงานหน้าต่างค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นบ้านพักนายทหารอากาศนะคะ ลูกค้าต้องการงานมุ้งลวดที่สามารถเปิดปิดได้ทั้งหมด สาม ช่องนะคะ หนึ่ง สอง และ สาม เดิมทีเป็นงานวงกบไม้นะคะ มีเหล็กดัดภายในอยู่แล้ว เราจำเป็นต้องทำกรอบขึ้นมานะคะ เพื่อให้เป็นมุ้งลวดแต่ละบานเพื่อเปิดปิดได้นะคะ อุปกรณ์ในการใช้งานนะคะ จะมีมือจับให้นะคะ แล้วก็มีหางปลาบิดได้เป็นตัวล็อกนะคะ ลูกค้าสามารถบิดหางปลาแบบนี้เปิดได้แบบนี้เลยนะคะ มีสลักถอดล้างทำความสะอาดได้นะคะ แบบนี้จะเป็นแบบนี้เหมือนกันทั้งหมด สาม ช่องนะคะ เปิดได้นะคะ เปิดไปแบบนี้นะคะ เปิดได้ ลูกค้าเปิดรับลมโฟโฟได้เลยนะคะ ยุงไม่เข้าแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานมุ้งลวดเบิ้ลกรอบนะคะ ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานมุ้งลวดหน้าต่างบานเปิดปิดพร้อมกรอบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดี